เรื่องนี้ค่ะชาวเน็ตหลายคนเห็นแล้วบอกอุ๊ยเห็นแบบนี้ฉันยังไม่สิ้นหวังสิฉันอายุขนาดนี้น่าจะมีความรักแท้ได้อยู่เป็นเรื่องรักที่โรแมนติกของคุณป้าวัย70 ปีที่ครองโสดมาตลอดชีวิตนะคะได้มีการเปลี่ยนใจเข้าพิธีแต่งงานหลังจากพบรักแท้ของคุณลุงค่ะเรียกได้ว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่สร้างรอยยิ้มอยู่ไม่น้อยนะคะหลังจากที่มีผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อว่าคุณวิวัฒน์1827เขาลงคลิปวิดีโอที่เผยเห็นบรรยากาศงานแต่งงานในสถานที่แห่งหนึ่งโดยมีการระบุค่ะว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นคู่กันแล้วยังไงก็ต้องได้มาพบกันป้าของเราเนี่ยครองโสดมา70 ปีวันนี้ยินดีด้วยมีคนมาดูแลกันยามแก่พร้อมกับมีการใส่บทเพลงก็คือ เธอเชื่อในเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่าของศิลปินก็คือแฮชชี่นะคะใช้ประกอบคลิปที่เรียกว่าโรแมนติกมากๆซึ่งเรื่องราวพรหมลิขิตของคุณลุงและคุณป้านะคะทางโพสต์ต้นทางเนี่ยก็บอกว่าในวันงานเนี่ย เหมือนในวันงานแต่งนะคะลูกหลานของคุณลุงอ่ะคุณลุงเจ้าบ่าวก็ได้มีการเดินทางมาร่วมยินดีด้วยในขณะที่มีชาวเน็ตท่านหนึ่งก็อดไม่ได้ที่จะเข้ามาแสดงความยินดีผ่านทางโซเชียลครั้งนี้นะคะด้วยการเข้ามาพิมพ์บอกว่าโอ๊ยน่ารักมากๆเลยค่ะน่ารักที่สุดเลยคุณลุงเป็นคนสุภาพบุรุษมากๆค่ะอายุขนาดนี้แล้วยังต้องให้เกียรติคุณป้าฝ่ายหญิงทำให้ถูกต้องตามประเพณีต่อมาค่ะเจ้าของโพสต์เนี่ยก็เข้ามาตอบกลับเหมือนกันนะคะว่าการจัดพิธีแต่งงานอย่างเป็นทางการในครั้งนี้เนี่ยอันนี้คือเป็นความตั้งใจเป็นความประสงค์ของคุณลุงฝ่ายชายนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทางทีมข่าวไทยนิวส์เองต้องขอแสดงความยินดีกับคุณลุงคุณป้าด้วยค่ะ